หนุมานชานสมรกระบีวานนท์กลุ่มร้อนกายา เจ็ดยอดมนุษย์บูอุดตลุดลิเดเดเดชาผูกตัดประลาดราวีคุณกระบีให้แสนโกธาหานุมานไม่มีวันตายถูกพอประบายผัดพื้นชีวา พลังช่างมหาศาลเนื้อจักระวาลและวัตุธามื่อหาวเ,เป็นดาวเป็นเดือนจะสั่นสะเทือนไปทั่วโลกาครั้นมีสี่ก้อนเมื่อไหร่สนุเกเหลือใจละมันนั้นแล้วว่า นุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์สนุกที่สุดคลื่นเพลงฮฮาอ้ออ้ออ้ง